Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าขออภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์
Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้วาระที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้วาระที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้วาระที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้วาระที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้วาระที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้วาระที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ สุคโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัตถาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลา ย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหีติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาทิทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จาตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุนยโย เเป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้
Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. Jayāsanāgatā buddhā
jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī จิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานราเตติรกามมาเสสาสีติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเจนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังทชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชังหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจารามิชินปัญชเร ติ
หันมยังเมตตาภรณังกโรมาเส
อหังสุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุกโข โหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อเวโรโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีเวร Abyāpajjho homi. จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน Anīgho homi. จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ Sukhī attānaṃ pariharāmi. จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด Sabbe sattā sukhitā hontu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุข Sabbe sattā averā hontu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร Sabbe sattā abyāpajjhā hontu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน Sabbe sattā anīghā hontu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด Sabbe sattā sabbadukkhā pamuccantu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล Sabbe sattā laddhasampattito mā vigacchantu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พลาดจากสมบัติอันตนได้แล้ว Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. จะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป